กราบสวัสดีทีมอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะครับน้องนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา2564มหาวิทยาลัยราชวัฏเชียงรายกันทุกคนเลยนะครับผมแพทย์แผนไทยสุเมธีนามเกิดครับหรือเรียกสันส้นๆว่าหมอโอ๊ตก็ได้ครับผมเป็นสิทธ์แพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับจากวิทยาการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกรุ่นที่9นะครับแล้วก็ได้สําเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับในปี2 5 5 8 นะครับผมแล้วก็ในปัจจุบันเน <g ül> ี่ยผมรับราชการในตําแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับประจําโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานรวมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขครับครับผมสำหรับ <g ül> <g ül> ทักษะที่จําเป็นและสําคัญสาหรับผมในปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่ามีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ ar, ทักษะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องที่2คือ ar, ทักษะทางด้นานภาษานะครับเพราะผมเชื่อว่าทักษะ2อย่างนี้จะช่วยทําให้ชีวิตเราเนี่ยหรือแม้แต่การเรียนเราเนี่ย มีความสะดวกรวดเร็วราบรื่นขึ้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นตัวกลางนะครับในการเปิดโอกาสทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ดีในอนาคตครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากบอกแล้วน้องทุกคนว่าการที่เราจะประสบความสําเร็จอะไรสักอย่างนะครับเราต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับพอเราวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องลงมือทำนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือทําเลยเนี่ยโอกาสสาเร็จมันก็จะคือศูนย์นะครับผมดังนั้นเนี่ยการลงมือทําสําคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็ในช่วงโควิดแบบนี้อยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ตัวแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากหมอโอ๊ตครับขอบคุณครับ